แต่ทุกครั้งอะค่ะ
ค่ะอ๋อจ้ะ
ที่แบบทะเลาะกับหนูพอถึงสิ้นเดือนอะค่ะต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกอะค่ะ ถ้าเกิดเดือนนี้ทะเลาะกับหนูแล้วบอกว่าไม่ส่งแล้วนะค่าลูกอะมึงอย่าหวังว่าจะได้เงินกูสักบาทนะ
นั่นไม่ใช่พ่อที่ดีค่ะ
มันเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยอะ
เออ นี่ไงชัดแล้วไหมล่ะ
นั่นไม่ใช่พ่อที่ดีเป็น
เอา
เพราะว่า
สามี
อย่าเรียกว่าไม่ใช่พ่อที่ดีไม่ใช่คนที่ดี
เขาไม่ได้แยกแยะ
Club Friday
How to อยู่กับคนหลายใจ
ค่ะคุณออนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าออนจ๋ามา
ครับ
เล่าสู่กันฟังค่ะมีอะไรมาคุยกันวันนี้คะ
ของหนูก็จะมีคบกับพ่อของลูกอะค่ะคบมาประมาณ 6-7 ปีอะค่ะพี่ตอนนั้นยังไม่คลอดอะค่ะแล้วเขาบอกว่าลูกก็ไม่แน่ใจว่าลูกของเขาไหม
เอ้า
อืม
เดี๋ยวนะ
แล้วหนู
คำถามนี้มันมีสงสัยปนดูถูกนะอันนี้พี่อ้อยถามตรงๆมันมีอะไรเหรอคะที่ทำให้เขาพูดประโยคนี้เช่นเราเคยวอกแวกหรือมีอะไรยังไงหรือเปล่า
ไม่เคยเลยค่ะ
แต่อยู่ๆเขาก็พูดอย่างนี้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ที่ไม่มีที่มาที่ไปเลย
ไม่มีเลยค่ะ
เขาเป็นคนขี้หึงหนักมากมาตลอดปะ
ไม่นะคะพี่เขาก็มีเหตุผลอยู่
อืม
อ๋อเหรออ่ะแล้วหลังจากที่เขาพูดคำนี้แล้วเราไม่พอใจจนขนาดนี้มีโอกาสได้คุยกันไหมตอนที่มันดีกันแล้วอะ
ไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยค่ะดีกันแล้วก็เหมือนเวลามีอะไรนิดๆหน่อยๆทะเลาะกันเขาก็พูดคำแรงๆมาตลอดจนหนูแบบหนูฝังใจกับคำพูดอะค่ะหนูไม่สามารถมองเขาแบบเดิมได้แล้วอะค่ะตอนที่คลอดลูกมาแล้วอะค่ะทะเลาะกันแล้วก็มีลงไม้ลงมือด้วย
อืม
โอ้
ทั้งหนูแล้วก็เขาอะค่ะเป็นคนอารมณ์คือไม่ยอมต่างฝ่ายต่างไม่ยอมอะค่ะ
ค่ะ
อืมฮึอืมฮึ
แต่ว่าด้วยคำพูดอะที่หนูรับไม่ได้เลยอะค่ะพี่
อืมฮึ
อืม
เรามีปัญหาอื่นในชีวิตกันไหมฮะอย่างเช่นการเงินตึงเครียดการงานไม่ดี
การเงินมีค่ะ
มีเงินหรือมีปัญหา
มีปัญหาเรื่องเงินเพราะว่าหนูเลี้ยงลูกคนเดียวอยู่บ้านไม่ได้ทำงานเลยอะค่ะ
ค่ะ
ส่วนเขาทำงานนอกบ้านแล้วแบบค่าใช้จ่ายในบ้านอะค่ะไม่พอ
อืม อืม
เขาก็เลยมาพูดว่าหนูไม่ได้ช่วยออกค่าบ้านนะ
เขาอยากมีลูกป่ะตอนแรกเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
อือหือ
แล้วทั้งสองฝ่ายมีเรื่องของมือที่สามไหมคะ
มันมามีช่วงแยกกันอยู่อะค่ะ
อ๋อก็คือที่
อ๋อมีช่วงแยกกันอยู่ด้วยเหรอฮะ
แบบ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ช่วงหลังหนูได้งานต่างจังหวัดอะค่ะแล้วก็ไปอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
ไปอยู่คนเดียวอะค่ะ
อ้าวแล้วลูกล่ะ
ลูกอยู่กับแม่ที่บ้านค่ะ
แม่หนูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะออกไปอยู่ต่างจังหวัดคนเดียวแล้วทีนี้หนูก็บอกว่าให้เขาอะมาอยู่กับหนูนะแล้วก็ย้ายกลับมาอยู่กับหนูทำงานแล้วก็พอทะเลาะกันอะค่ะพอไล่หนูออกจากห้องแล้วประเด็นคือห้องนั้นหนูเป็นคนจ่ายเองอะค่ะพี่
อืม
ก่อนหน้านี้ตอนที่อยู่บ้านเขาตอนที่หนูเลี้ยงลูกอะค่ะ
ครับ
เขาไล่หนูตลอดเลยค่ะ หนูก็กลับบ้านเวลาทะเลาะกันหนูกลับบ้านตัวเองทุกครั้งเลยแต่ว่าวันนั้นหนูไม่ไหวจริงๆอะค่ะพี่หนูก็เลยแบบหนูไล่เขาออกจากห้อง
อืม ค่ะ ค่ะ
หนูอะบอกเลิกเขาบอกว่าเราไม่สามารถเข้ากันได้แล้วอะค่ะ
ค่ะค่ะ
ช่วงนั้นแยกกันอยู่ประมาณ2 เดือนก็มีคนทักมาคุยโทรมาคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยไปเจอใครเลยอะค่ะพี่แบบโทรคุย
อืม
หนูก็ผิดตอนนั้นแล้วเขาบังเอิญเขามาแอบฟังเรา
อืม อืม
อ๋อแอบฟังหนูคุยโทรศัพท์กับคนอื่น
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าอ๋อที่บอกเลิกเขาเพราะว่าอยากมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แบบหนูดูเป็นคนผิดไปเลยอะค่ะ
ค่ะค่ะ
อืม อ่ะแล้วไงล่ะและแต่หนูไม่ได้คบถูกไหม
ใช่ค่ะไม่ได้คบใครเลย
อืมโอเคและหนู ยังอยากกลับไปอยู่กับเขาปะ
ถามว่าอยากกลับไปไหมไม่ได้อยากกลับไปแล้วค่ะพี่
อ่าแล้ว
อืม
ถามตรงๆว่ายังรักเขาอยู่ปะ
ยังรักค่ะ
อืม
แต่ก็ไม่อยากกลับไปอยู่แล้ว
ไม่อยากกลับไปแล้วมันรักแบบ ไม่เหมือนเดิมอะค่ะ
ซึ่ง
หนูไม่สามารถมองเขาเหมือนเดิมได้เลย
อืม
เราดูแลชีวิตของเรากับลูกได้ไหม โดยไม่มีเขาได้
ได้ ได้เพราะก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ได้ช่วยหนูดูแลลูก
อือหือ
แต่ทุกครั้งอะค่ะที่แบบทะเลาะกับหนูพอถึงแบบถึงสิ้นเดือนนะคะต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกอะค่ะถ้าเกิดเดือนนี้ทะเลาะกับหนูแล้วบอกว่าไม่ส่งแล้วนะค่าลูกอะ
ค่ะอ๋อจ้ะ
มึงอย่าหวังว่าจะได้เงินกูสักบาทนะ
นั่นไม่ใช่พ่อที่ดีค่ะ
มัน
เออ
เป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยอะ
นี่ไงชัดแล้วไหมล่ะ
เออนั่นไม่ใช่พ่อที่ดีเป็น
เพราะ
เอาอย่า
สามี
ว่าเขาไม่ได้แยกแยะ
เรียกว่าไม่ใช่พ่อที่ดีไม่ใช่คนที่ดี
<chuckles> นะคะออนเห็นปะเห็นไหมเรายิ่งทบทวนยิ่งเล่าหนูยิ่งทบทวนตัวเอง
อืมยิ่งชัดเจนมากเลยฮะอืม
ค่ะ
หนูบอกว่าหนูหมดแล้วนะหนูหมดรักแล้ว หนูเริ่มใหม่ไม่ได้แล้วอะค่ะกับเขาเขาบอกว่า
ก็
เขาไม่อยากค่ะพี่
เรื่องของเขาก็เก็บใบหย่าไปอีกหน่อยนะคะเวลาเขาไปเจอผู้หญิงอีกคนหนึ่งและผู้หญิงคนนั้นเองเขาชอบมากเขารักมากเดี๋ยวเขาจะเป็นคนมาหย่ากับหนูเองค่ะไม่ต้องห่วงหนูไม่ต้องรีบเอาอะไรจากเขาวันนี้ก็ได้
อืม หนูอยากหย่าเหรอ
หนูก็อยากหย่า
อ่ะโอเคได้
อยากจบหย่า
เพราะฉะนั้นลองศึกษาดูว่าทำยังไงถึงจะหย่าได้
ฟ้องหย่า
เพราะเมื่อวันที่เราพร้อมเราค่อยใช้กระบวนการทางกฎหมายก็ได้
ค่ะ
เช่นเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเขา มีคนอื่นเก็บหลักฐานนั้นไว้
ทำร้ายร่างกายอีก
เก็บหลักฐานนั้นไว้ตอนทำร้ายร่างกายมีถ่ายภาพไว้ไหม
มีค่ะ
อ่ะโอเคเก็บไว้ตอนที่เราแยกกันอยู่อย่างถาวรคนต่างๆรับรู้ว่าเราแยกกันอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ถ่ายรูปลูกแล้วก็บอกว่าแบบฉันเก่งมากเลยฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
ค่ะ
โพสต์
มันคือหลักฐานทั้งหมด
แล้วถึงเวลาคนเป็นแม่ได้เปรียบอยู่แล้วเรื่องการดูแลลูก
อ่ะแต่นั่นก็เป็นกระบวนการนะซึ่งหนูก็ต้องมีพลังมากพอหรือบางคนก็ใช้วิธีการไม่เป็นไร
อืมอืม ครับ
ในกฎหมายก็ว่ากันไปตามกฎหมายแต่ในการดูแลตัวเองได้และความสุขของลูกเราก็ยังเดินหน้าในฐานะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวและทำให้ลูกไม่รู้สึกขาดความอบอุ่นได้อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ของออนเหมือนกัน
อืม ครับนะแต่ณวันนี้พี่ว่าเอาใจเราให้แข็งแรงก่อน
ไม่ได้ นะ ค่ะ
เพราะพี่ว่าตอนนี้ใจเราก็ยังกระพืออยู่
อืม
นะครับเอาให้หยุดกระพือก่อนส่วนเรื่องคิดจะหย่าพี่ว่ามันมีวิธี
ค่ะ
นะครับในวันที่เราพร้อมนะครับ
นะคะโอเคขอบคุณค่ะออนสวัสดีค่ะ
โอเคจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะพี่
ครับ
ดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday How to อยู่กับคนหลายใจ